ครับแล้วก็ ตอนนี้มาถึงที่ ทำงานแล้วนะครับก็เดี๋ยว ไปเตรียมอุปกรณ์นะครับ เซตอุปกรณ์นะครับเพื่อรองรับภารกิจนะครับไปกันครับ ครับอุปกรณ์ก็ มีปืนสั้นนะครับที่เราพกใช้อยู่แล้วนะครับปืนสั้นนะครับสิบเก้า ก็เป็น เอ็ม โฟร์ นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับทั้งหมดเลยนะครับ Equipment นะครับ ก็จะมีเสื้อเกราะ มี Night Vision นะครับ มีโดรนนะครับโดรนนะครับแล้วก็ หมวกกันกระสุนนะครับ ค่อนข้างมืดเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น อาวุธปืนนะครับ นี่นะครับก็จะมี ไรเฟิลนะครับซุ่มยิงแล้วก็มี เอ็ม พี เอ็กซ์ ขนาดเก้ามอมอนะครับปืนกลนะครับ เดี๋ยวเราไปเซตของกันข้างในครับไปครับ
ในที่ทำงานก็จะมี score test นะครับ ก็สำหรับดึงข้อดันพื้น ซิทอัพนะครับ ทำเพื่อเก็บสกอร์นะครับใน หนึ่งวันนะครับ แล้วก็จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็หยุด ทำสร้างกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อจดจำนะครับ จากนั้นก็จะลงสกอร์ไว้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะออกเวรนะครับ ต่อมาก็ทานข้าวเช้านะครับ ก็จะกินอาหารคลีนๆนะครับ พวกผัก พวกไก่ อกไก่ การทำงานนะครับ อย่างแรกคือการเซตอุปกรณ์นะครับ
วสี่นะครับก็มีการ
ให้เราพร้อมใช้งานเสมอนะครับเมื่อมีวสี่หรือภารกิจนะครับ
หนึ่งก็คือเซตของนะครับ อุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ตัวนี้ มาดู นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็ประกอบด้วย นะครับเสื้อเกราะ นะครับ หมวกกันกระสุนนะครับอ่า นะครับอันนี้อ่า Night Vision นะครับ นี่เป็น Night Vision นะครับ ก็ใส่กล่อง นะครับ โอเค Night Vision เนาะ ก็ งานใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็น กล่องใส่โดรนนะครับ เป็นโดรนนะครับเป็นโดรน นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นเข็มขัด ยุทธวิธีนะครับก็มีประกอบด้วยถุงมือ นะครับถุงมือนะครับเดี๋ยวไล่จากฝั่งนี้เนาะนี่ซอง ซองแม็กปืนสั้นนะครับ แล้วก็มีตัว อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ควิกเมนต์นะครับ ครีมไขควงนะครับก็คือเอาไว้ใช้จิปาถะ ตัวนี้จะเป็น แท่งเคมีนะครับก็คือไว้ใช้เวลาอยู่ในที่มืดนะครับหักเปาะนะครับก็จะมีแสง นี่ก็จะเป็น ซองสำหรับใส่โทรศัพท์นะครับหรือ นะครับใส่โทรศัพท์ก็ได้นะครับนะครับ